วันนี้เรามาต่อเป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับ ชั้นเรียนเรื่องของการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับ พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยง ดังนั้นเราจะไม่ขัดสน รู้ไหมครับว่าสภาพของเราสะท้อนถึงผู้เลี้ยง ถ้าผมบอกว่าผมเป็นผู้เลี้ยงที่ดีนะฮะ สมมุตินะครับ ผมเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้าน ผมบอกโอ้โหผมรักแมวมาก ผมเลี้ยงแมวอย่างดี คุณมาที่บ้าน คุณเจอแมวผมเนี่ยขนร่วงเป็นหย่อมๆนะฮะ เป็นขี้เลื้อน แล้วก็ตัวผอมนะฮะ แล้วก็เดินแทบไม่ค่อยได้นะครับ แล้วผมบอกผมเป็นผู้เลี้ยงที่ดี อันนั้นคือผมให้คะแนนตัวเอง ถูกไหมฮะ ดังนั้นสภาพแมวมันจะบอกให้รู้เลยผู้เลี้ยงเป็นยังไง รู้ไหมว่าทำไมพระเจ้าต้องการให้เราไม่ขัดสน เพราะนั่นคือการให้เกียรติผู้เลี้ยงเหมือนกันเพราะว่าลูกแกะจะสะท้อนภาพของผู้เลี้ยง ดังนั้นหากที่ผ่านมาเราขนร่วงขนหลุด <laughs> นะฮะ เราอยู่ในสภาพผอมโซนะครับ อย่าคิดว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าคิดว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดมาให้เราเป็น พระองค์ต้องการพลิกฟื้นสภาพของคุณขึ้นใหม่ และพระองค์ต้องการให้คุณได้สะท้อนให้เห็นถึงความดีขององค์พระเยซูคริสต์พระเยซูตรัสว่าใครเห็นเราก็เห็นพระบิดา เพราะอะไรครับ พระบิดาดูแลพระเยซูเป็นอย่างดี ถูกไหมฮะ พระราชกิจของพระบิดาก็ปรากฏอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นพระองค์ต้องการให้คุณสามารถบอกได้เหมือนกันว่าใครเห็นชีวิตฉันก็เห็นพระราชกิจของพระบิดา นะครับ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงคุณเหมือนเลี้ยงแกะ ดังนั้นพระองค์ไม่ต้องการให้คุณขัดสนเลย แล้ววันนี้นะครับเราไปดูในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 11 ด้วยกันนะครับ สาเหตุที่พระองค์ต้องการให้คุณพ้นจากความขัดสนและได้รับการจัดเตรียมก็เพราะพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของคุณ สาวกนะครับเรียกพระเจ้าว่าพระเจ้า มีความห่างเหิน มีความหวาดกลัวอยู่ในนั้นนะครับ แต่พระเยซูทรงสอนสาวกให้อธิษฐานแล้วเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา คำคำนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นคำที่เราคิดว่าใครๆก็พูดได้ ในสมัยนั้นถ้าเกิดคุณเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา มีสิทธิ์โดนก้อนหินเขวี้ยงจนตายนะครับ แล้วพวกนักศาสนาบอกที่เราจะเขวี้ยงท่านให้ตายไม่ใช่เป็นเพราะท่านทำสิ่งที่ดี แต่เราจะเขวี้ยงท่านให้ตายเพราะท่านเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดา ซึ่งทำตัวเสมอกับพระองค์ แต่พระเยซูมาสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นจากความตายเพื่อให้เราได้เป็นลูกของพระบิดา เอเมนไหมฮะ และในการที่เราสามัคคีธรรมกับพระบิดา พระองค์ทรงสอนให้เราขอบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะฮะ ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่าข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ นี่คือการขอตามพระประสงค์ของพระเจ้าและเมื่อคุณได้ตามพระประสงค์คำถามคือคุณจะอยู่แบบ ไม่มีอะไรจะกินไหมฮะ ดังนั้นถ้าคุณมีประสบการณ์ตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับขั้นต่ำคุณจะมีอาหารกินทุกวัน เอเมนไหมฮะ และเมื่อพระองค์ทรงให้คุณแค่อ่านข้อต่อไปก็รู้แล้วว่าพระองค์ให้ของดีให้อย่างบริบูรณ์ แล้วคุณไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองทำผิดบาปไปหรือเปล่าที่กินกะเพราไก่แล้วมีไข่ดาวโปะ นะฮะคุณจะรู้เลยว่าของดีของแผ่นดินคือสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้คุณได้รับเอาไว้นะครับ เราไปดูต่อในมัทธิวบทที่6ข้อที่31เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับจากข้อที่9ถึงข้อที่11ว่าพระบิดาทรงห่วงใยคุณแม้กระทั่งเรื่องของอาหารการกิน นั้นการขอจึงสอนให้เราขอ เรื่อง ของกิน นะฮะ ข้อที่31นะฮะเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งของทั้งปวงนี้แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้พระองค์ทรงทราบว่าคุณต้องการ อาหาร และเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทราบแล้วยังไงต่อ พระองค์ต้องการให้เราต้องการต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้รับการเติมเข้ามาหรือเปล่า และตรงนี้คือในฐานะของพระบิดานะฮะ จากข้อนี้บอกให้เราได้รู้ว่า พระองค์ต้องการที่จะเพิ่มเติมให้ แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ หลายคนจะบอกว่าพระเจ้าจะเพิ่มเติมเฉพาะในโลกฝ่ายวิญญาณเพิ่มเติมสติปัญญาเพิ่มเติมความเข้าใจเพิ่มเติม การทรงสถิตหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ที่มันจับต้องไม่ได้นะครับ แต่สำหรับพระเยซูแล้วพระองค์บอกพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งที่คนต่างชาติแสวงหาอยู่ คนต่างชาติเขาแสวงหาการทรงสถิตหรือเปล่า เขาแสวงหาความชอบธรรมหรือเปล่า เขาไม่ได้แสวงหาสิ่งเหล่านั้นเขาต้องการสิ่งที่เป็นฝ่าย วัตถุ อะไรกินอะไรดื่มอะไรสวมใส่ แต่เมื่อคุณเข้ามาอยู่ใกล้กับพระองค์แล้วแสวงหาแผ่นดินของพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนพระองค์จะทำยังไงฮะ ให้คุณขัดสนสิ่งเหล่านั้นต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า พระคัมภีร์บอกพระองค์จะเพิ่มเติมให้เพิ่มเติมอะไร สิ่งที่คนต่างชาติแสวงหา เพิ่มเติมของกินของดื่มและ เครื่องนุ่งห่มนั่นเอง เอเมนไหม ไปดูมัทธิวบทที่7นะครับวันนี้เราดู2บทบทที่6และบทที่7เราจะดูในข้อที่7ถึงข้อที่11 7-11 นะฮะ จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านน่าเสียดายมีคนมากมาย ชอบเปลี่ยนพระคัมภีร์นะฮะถ้าเราขอแล้วไม่ได้ก็ให้ ทำไงฮะ ถ้าขอไม่ได้ก็ให้ไปหาเอา แต่ถ้าหาไม่เจอก็ให้ไปเคาะเคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหม แต่ถ้าเราขอแล้วไม่ได้เราต้องอดอาหาร อดไปเรื่อยๆเดี๋ยวพระเจ้าก็จะให้เองเคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหมฮะ ให้เรามาร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้าสัก40วันเดี๋ยวพระองค์จะให้ พระเยซูสอนแบบนั้นหรือเปล่าพระองค์สอนว่าไงฮะจงขอแล้วจะ ได้ จงหาแล้วจะ พบจงเคาะแล้วจะเปิดไม่ว่าคุณจะมาไม้ไหน พระเจ้าเปิดให้กับคุณอยู่เสมอ เอเมนไหมฮะ ขอก็ได้หาก็พบ เคาะก็เปิดให้ นะครับ ข้อที่9ในพวกท่านมีใครบ้างจะเอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปัง ก้อนหินบางก้อนมันก็คล้ายๆกับขนมปังเหมือนกันนะฮะ แต่พวกท่านที่เป็นบิดา เวลาลูกขอขนมปังเนี่ย คุณเอาก้อนหินเขวี้ยงใส่ลูกไหมคุณไม่ทำคุณเอาอะไรให้ลูก ขนมปัง ขออะไรก็ได้สิ่งนั้น นี่คือความเป็นพ่อนะครับ พระเยซูกำลังบอกว่าพระบิดาก็เช่นเดียวกัน นะฮะ หรือให้งูเมื่อบุตรขอปลาปลาบางตัวมันก็คล้ายๆกับงูเหมือนกันนะเคยเห็นปลาไหลไหมฮะ บางทีเราก็ไม่แน่ใจเอ้ยนี่มันงูหรือเปล่าเนี่ย แต่ขอปลาได้งูไหมฮะ ไม่ขอปลาได้อะไร ปลาขอขนมปังได้อะไร ขนมปัง บางคนบอกเวลาเราขอ นะ สิ่งที่ดีพระเจ้าจะประทานสิ่งที่เลวให้ เราขอสิ่งดีพระเจ้าประทานสิ่งร้าย เคยได้ยินไหมฮะหลายคนพอเจออะไรร้ายๆแล้วบอกพระเจ้า พระเจ้าประทานให้มา เพื่อฉันจะได้เรียนบทเรียนอะไรบางอย่าง ถ้าจะคิดแบบนั้นเท่ากับคุณขอสิ่งร้ายนะ ถูกไหม วันนี้ขอให้ลูกมีอันเป็นไป วันนี้ขอให้ลูก มีอุบัติเหตุ ผมไม่คิดว่ามีใครอธิษฐานแบบนี้ ถูกไหมฮะ เพราะจากที่พระเยซูบอกคุณขออะไรคุณได้สิ่งนั้นแล้วพอสิ่งร้ายๆเกิดขึ้น คุณบอกว่าพระเจ้าให้แสดงว่าคุณขอสิ่งร้ายสิ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราต้องแยกให้ออกสิ่งที่ดีและสิ่งเป็นเลิศมาจากพระบิดา แห่งบรรดาดวงสว่างและในพระองค์นั้นไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง และด้วยความเป็นพ่อตรงนี้พระองค์เตรียมอะไรให้กับเขา เตรียมอาหารและเตรียม กับข้าว ปลาคือกับข้าว ถูกไหมฮะขนมปังก็เปรียบได้กับข้าวของเรา นะครับ บางคนคิดว่าพระเจ้าจะให้กินแค่ข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาอะไรประมาณนั้นหรือขนมปัง แค่นั้นเอง ผมบางคนอาจจะบอกอุ๊ยพระเจ้าก็ให้อะไรที่มันกระจอกกระจอกเนี่ยให้แบบพวกขนมปังให้ข้าวปลาเดี๋ยวนี้ไม่ถูกนะฮะ ปลาเดี๋ยวนี้แพงนะฮะ เมื่อวานผมว่าจะพาภรรยาไปทานอาหารครบรอบ แต่งงาน 22 ปี ก็ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ผมตั้งใจจะไปสั่ง น้ำพริกปลาทู ให้ทายเท่าไหร่ น้ำพริกปลาทูเท่าไหร่ครับโดยปกติ เราไปตลาดปลาทูตัวเท่าไหร่10 บาทได้ไหม เราไปกินในร้านติดแอร์มันน่าจะเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดคือ400กว่าบาท ผมเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินที่ตลาดก็ได้ <laughs> เมื่อวานก็เลยไม่ได้กิน นะครับ น้ำพริกปลาทู ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ให้แค่ขนมปังพระองค์ให้ปลาด้วย ให้เป็นตัวเลย นะฮะ ดังนั้นอย่าบอกว่าพระเจ้าให้แค่พอประทังชีวิตพระองค์ทรงให้ของดีเหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดี แก่บุตรของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ คำถามคือคุณขอแล้วหรือยัง <coughs> พระเยซูทรงขอให้ขอพระบิดาประทานอาหารประจำวันให้คุณขอแล้วหรือยัง ถูกไหมฮะถ้าคุณไม่ขอแล้วคุณไม่ได้สิ่งที่ดีอย่าอิจฉาคนอื่นที่เขาขอแล้วเขาได้สิ่งที่ดี ดังนั้นเวลาคุณเห็นคนอื่นได้สิ่งที่ดีเพราะเขาขอเราควรจะทำยังไงฮะ เราควรจะหาน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เจอจนเกิดความเชื่อ แล้วขอพระเจ้าจะประทาน ปลาให้เมื่อคุณขอปลาไม่ได้ ขอปลาแล้วให้งูกับคุณ เอเมนไหม ดังนั้นในฐานะที่ พระองค์เป็นพระบิดา พระเยซูทรงสอนให้ขอพระบิดาเรื่องอาหารประจำวัน ต่อมาคือในฐานะที่คนบาปยังรู้จักให้ของดีกับลูกให้ขนมปังที่ดีให้ปลาที่ดี เราไม่ได้บอกพระบิดาก็เป็นแบบนั้นแหละแต่บอกว่ายิ่งกว่านั้นสักเพียงไร นั่นหมายถึงขนมปังที่พระบิดาให้ดีกว่าที่คนบาปให้ถูกไหมฮะ ปลาที่พระบิดาให้นั้น ก็ดีกว่าปลาที่คนบาปให้กับลูกของตัวเอง เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ว่าพระเจ้าต้องการให้เราได้ของดีและของเป็นเลิศ แล้วเราจึงจะมีประสบการณ์ตามนั้น และการที่เราถูกสอนแบบนี้แล้วเราเชื่อตามนี้ ไม่ได้หมายถึงเราเป็นคนโลภนะฮะ แต่เราเป็นคนที่เชื่อฟัง เอเมนไหมฮะเราอาจจะเติบโตขึ้นมากับศาสนาที่สอนเราว่า อย่า โลภอย่าเอาอะไรที่มันเกินไปกว่าข้าวคลุกน้ำปลา แต่ถึงเวลาอย่างที่เราจะต้องทำความรู้จักพระบิดาของเราตามพระคัมภีร์ตามคำสอนของพระเยซู แล้วเราจึงจะมีประสบการณ์กับสิ่งดีที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราได้ เอเมนไหมฮะ ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ ให้เราขอบคุณตามนี้ขอบคุณพระบิดาเจ้า ขอให้ลูกได้รู้จัก กับพระองค์มากขึ้น ในฐานะพระบิดาของลูก ผู้ทรงจัดเตรียม ของดีและของเป็นเลิศ และพระองค์ให้อย่างเจาะจง เมื่อลูกขอสิ่งดี พระองค์จะไม่ให้สิ่งเลว พระองค์จะไม่ให้สิ่งร้าย สิ่งร้ายไม่ได้มาจากพระองค์ สิ่งดีและเป็นเลิศเท่านั้น ที่มาจากพระองค์ และพระองค์ต้องการให้ลูก เป็นเหมือนอย่างพระองค์ คือให้สิ่งดีกับผู้อื่น และก่อนที่ลูกจะให้ได้ ลูกเองก็ต้องมีสิ่งดีนั้นอยู่กับตัวที่จะให้ ดังนั้นลูกจะเรียนรู้ ที่จะรับสิ่งดีจากพระองค์ เพื่อที่ลูกจะเป็นเครื่องมือ เอาสิ่งดีไปให้กับผู้อื่น ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ สำหรับคำสอนในวันนี้ และที่ลูกจะได้มีประสบการณ์กับพระองค์ กับความดีของพระองค์ มากขึ้นทุกวัน ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน